มาดูนะครับ Formula X ก่อนโมนะครับ ตัวนี้นะครับยังไม่ได้ทำอะไรนะครับ ก่อนโม ก็เดิมๆมันนะครับ ก็เป็นเอกลักษณ์ประจำตัวอยู่แล้วนะครับ ก็จะมีเสียงซ่า เนี่ยนะครับผม เนี่ยนะครับ บิดแหลมสุดปุ๊บซ่าเลยนะครับ บิดสองตัวยิ่งซ่า เนี่ยนะครับ ซ่าแรงมาก ก็เดี๋ยวมาดูนะครับว่าโมเสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะแก้ซ่าให้ด้วยนะครับ มาดูว่าจะหายซ่าหรือเปล่านะครับ อันนี้บิดแหลมปุ๊บซ่าเลย ตามมือหมุนเลยนะครับ โอเคอ่าก็ผมมาดูนะครับ หลังทำนะครับ หลังทำอันนี้แก้ซ่าเสร็จแล้วนะครับ หายซ่าแน่นอนครับผม อ่า เดี๋ยวดูนะครับ จะบิดแหลมสุดให้ดูนะครับผม นี่ครับ ไม่มีเสียงซ่าแล้วนะครับผม ปิดสองตัวเลยนะครับนี่ ก็ไม่มีซ่าแล้วนะครับผม หายซ่าแน่นอนครับ ของเดิมนะครับผม อ่า เปิดเครื่องมานะครับ ยังไม่ทันได้บิดแหลมมันก็ซ่าแล้วนะครับ ยิ่งบิดเพิ่มมันก็ยิ่งซ่านะครับ ของเดิม เมื่อต้นคลิปนะครับ บิดแหลมสุดปุ๊บมันจะซ่าตามมือเลยนะครับ ตอนนี้ก็ไม่มีซ่าแล้วครับผม หายซ่าแน่นอนนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเคครับ นี่คือหลังทำนะครับ หายซ่าครับ แก้ได้ครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปฟังการทดสอบเสียงกันเลยครับ เสริม cross bass นะครับผม แล้วก็แยก sub อิสระนะครับ แล้วก็โมเสียงกลางนะครับ โมเสียงกลางกลางใหม่แหลมใหม่นะครับ แล้วก็แก้ซ่าด้วยนะครับผม เดี๋ยวฟังเสียงครับผม ที่เราโมใหม่นะครับ เสียงกลางนะครับ
นะครับไปหาพ่อแม่ก็ ส่งความสุข
ใช้งานปกตินะครับ
เพลงนะครับมอบเป็นความสุขให้พ่อแม่บ้านเฮาในมวลสื่อกันกับผลงานเพลงพ่อบักเป็นครับ
แหลมใสกว่าเดิมครับ นะครับแหลมเปิดกว้างกว่าเดิม ออกดีกว่าเดิมด้วย นี่ก็จะได้เสียงแหลมที่ติดมาด้วยนะครับ
คน มาเป็นตาสังเอาใจประทับใจหลาย
ของเก่าตัวนี้มันจะติดไปยันกลางนะครับผม ตัวนี้ผมทำให้มันมีแหลมด้วยนะครับแหลมมันจะได้พิ้วขึ้น
ที่ปากบาง บางพูดแบบนี้กับพี่คนแล้วนะ
ดูเสียงกลางครับ กลางก็กว้างขึ้นครับ
อยากเดินลงทางเอวบางบ่เอิญคือใจมันตื่นอีกใจกระโจดจอ
ออกดีขึ้น โป๊ะด้วย นี่ก็โป๊ะเลยครับ
หลับลับหลอกล่อบ่วุ่นวายสับสน
อ่า แล้วก็ยานนี้นะครับ ของเก่าเนี่ยบิดสุดปุ๊บมันจะมีเบสนะครับ
อยากป้าเมียเก่าเอาคนใหม่มายอ
มันจะมีเบสออกเสียงกลางนะครับทำให้ดอกเนี่ยมันสั่นนะครับ
กะคิดรู้ตนลูกหนึ่งคนไผสิเอา
ตอนนี้ผมทำไม่ให้มันมีเบสแล้วครับ
เจ้าเมียเก่าบ่
ผมทำให้มันมีเอ่อเสียงกลางออกด้วยนะครับ กลางมันจะได้ไม่สั่นนะครับผม จะได้มีเสียงกลางที่กว้างขึ้นนะครับผม กลางจะได้ออกโป๊ะๆด้วยนะครับ
บ่แว่แว่เสียงดังคือตั้งหลังไหลำคำคนเราตัดผมเพียเจ็ดมือโป้งเอาเมียผี
อ่าโป๊ะๆนะครับ อ่า อ่า ประมาณนี้นะครับ ที่เราโมให้ใหม่นะครับ
คิดจนตายคือผู้ใต้
อ่า เดี๋ยวมาดูนะครับ อ่า ดูเบสครับ ปิด volume หลักแล้วนะครับผม เปิดเบสครับ เบสมาเลยครับ นะครับ volume ใคร volume มันนะครับ เล่นง่ายคุมง่ายขึ้นนะครับ นี่นะครับ ผมแยก sub อิสระนะครับ ตัวนี้ครับเบสนุ่มมากนะครับ นุ่มจริงนะครับผม ลงต่ำนี่ก็นุ่มจริงครับ เวลาขึ้นสูงก็แข็งจริงครับผม อันนี้ก็นุ่มจริงแข็งจริงครับ นะครับ อย่างเห็นผลนะครับ นะครับ ปรับนุ่มหาแข็งได้ นี่แข็งเลยครับ กระแทกเลยครับ เป็นกระเดื่องกลางแจ้งเลยครับ หมุนลงครับ เก้าโมงสิบโมงนะครับ สิบเอ็ดโมงครับ นุ่มๆครับ นุ่มลอยๆครับ มีเนื้อครับผม นะครับ นุ่มลึกครับผม เที่ยงนี้แข็งเลยครับ บ่ายสองนี้แข็งเป๊กเลยครับผม แข็งเหมือนอยู่หน้าตู้กลางแจ้งเลยครับ นะครับ นุ่มแข็งอย่างเห็นผลนะครับ ชอบตรงไหนก็หมุนไปตรงนั้นเนาะนะครับ ปรับให้เข้ากับตู้ได้นะครับผม นะครับ ตรงไหนเข้ากับตู้ก็หมุนไปช่วงนั้นเลย นะครับ ลอยๆมีเนื้อก็สิบโมงสิบเอ็ดโมงนะครับ สิบโมงถึงสิบเอ็ดโมงนะครับกำลังดีครับ นุ่มๆเนื้อๆลอยๆนะครับ ตึงๆนะครับผม ความถี่ตึงๆเลยครับตัวนี้ นะครับ แข็งๆเลยก็เที่ยงครับผม ลงต่ำก็นุ่มเลยครับ รับรองว่า ถูกใจแน่นอนครับตัวนี้เห็นผลกว่าเดิมเยอะนะครับผม เห็นผลความแตกต่างอย่างชัดเจน กลางแรงเบสแรงนะครับ กลางแรงขึ้น
และน้องเป็นสาวรุ่นราวหุ่นทางกะบอกบ่าวมาตอบมาตอบอีแม่น้องฝากกับปั้นถึงบ่ยอมมาถึงไผมาตอบถึงบ่ฮือไกลไผบอกให้ยุไผบ่ได้กำคงบ่ได้ลำไปเป็นลูกป้า
อ่าโอเคครับผมส่งงานนะครับตัวนี้ลองไปเทสกันดูนะครับ ถูกใจแน่นอนครับ ส่งงานครับผม